แต๊งค์พงศกรอดีตคนรักของแตงโม สงสัยอีกสองคนบนเรือเป็นใคร ลั่น แตงโมก็มีเพื่อนที่ไม่ธรรมดา จากกรณีที่ดาราสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางการจับตามองของสังคมว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยหลังจากหายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่พบตัวดาราสาว ในขณะที่เพื่อนที่อยู่บนเรือด้วยกันก็ได้เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อครบทุกคน โดยล่าสุดกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ แต๊งค์พงศกร แฟนเก่าของแตงโมนิดาที่ปัจจุบันยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้สั้นๆว่า อยากรู้ผู้ชายบนเรืออีกสองคนเป็นใคร มีอิทธิพลมาจากไหน ทำไมต้องอยากปิดข่าว อยากให้รู้ว่าแตงโมก็มีเพื่อนหลายคนที่ไม่ธรรมดา และไม่กลัวพวกคุณนะ ทั้งนี้ก็มีหลายคนเข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์นี้ของแต๊ง และอยากให้ช่วยเหลือแตงโมด้วย พร้อมนับถือน้ำใจของเขาที่ยังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อแตงโม แม้จะเลิกรากันไปนานแล้วก็ตาม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ